สวัสดีครับผม แหมจะมาบอกว่าคลิปนี้ได้สปอนเซอร์ฮะ น้องชายซื้อให้ <laughs> ไม่ใช่อะไรฮะ Anya Forger คือ ANYA มันก็อันยาไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมอ่านวาเนียวะ ผู้รู้ก็มาบอกผมได้นะครับว่าทำไมอ่านวาเนียเนาะ <laughs> ผมเห็น ก็ผมเห็นภาษาอังกฤษมันอันยานี่น้องซื้อจาก Pop Mart ให้นะครับ บอกว่าเหลือตัวสุดท้ายในชั้นฮะ ก็มาดูซิว่าตัวสุดท้ายในชั้นเนี่ย มันจะนำโชคมาแค่ไหนครับ ดูน้องอัญญา น้องอาเนีย ถ้าถามใจจริงนะผมอยากได้ ตัวเนี้ย happy แบบฟองเบลหรือถ้าแบบอีกอันนึงก็แบบช็อก <laughs> ช็อกนี่ก็ดูแบบอันนั้นดิ สองตัวนี้เป็นเป้าหมายอันดับ แรกนะที่ผมแบบคิดว่าอยากจะได้นะครับสองอันดับแรกนะ มีตัว secret นะน่าจะเป็นตัวแบบไอ้ที่อะไรนะวาดรูปปะเหมือนใส่หมวกเนี่ย อ๋อ พวกนี้คือ1:6หมดเลย แต่ถ้าเป็น secret 1:72 72กล่องจะมี1ตัว ก็ดิ แล้วแกะไงวะ แกะ อ๋อ นี่ไง แกะตรงนี้ถูกเลยจะมีแหกกันแล้วทำไมล่ะ มาแล้ว แกะยากแกะเย็นจริง ลุ้น มีการ์ดไหม รู้สึกมีการ์ดแต่ว่า ไปก่อน make something fun เอาไปทิ้งให้ดีด้วยเขาบอกนะ <laughs> PP5 คืออะไรวะ ผู้รู้ก็บอกได้นะครับ ขอจับคำก่อน ตอนนี้ขา <laughs> ยืน เหมือนถือมือขึ้นมา หนึ่ง ยื่นมือมา ถ้ายื่นมือมานี้ น่าจะเป็น exercise ถ้าที่ผมคำนะ มาดูซิว่าผมจะเดาถูกไหม น้องอาเนี่ย ขา exercise ยื่นได้ดู ก็ดีฮะเหมือนกับเตือนว่า ช่วงนี้ผมน้ำหนักขึ้นเยอะมากฮะ ไปเตะบอลก็เมื่อยขา คงจะต้องออกกำลังกายซะแล้ว แล้ว อันนี้คืออะไร อ๋อ การ์ด ดีนะ ที่เรา ยังไม่ได้ดูการ์ดอ๋อมีนี่ นี่ออกกำลังกาย ออกกำลังกายก็ดีฮะ แกะเลย มาดู detail ว่ามีเหงื่อด้วย ดูดิ เหงื่อนี่ขอระบายลงไปเลยนะฮะ ไม่ใช่เป็นตุ่มๆนะระบายนะ แล้วก็มีอะไรกิ๊บติดผม เป็น signature นะของน้องเขา ย่อ รองเท้า ลงสีมีแก้มแดงด้วยออกกำลังกายดูโอ้โหดูมือดูมือ ดี น้องอัญญา น้องอาเนียโว้ย อัญญาอันเยอะอะไรนั่นแหละ เจาะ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  <laughs> ก็ใครก็ไปหาตำกันได้นะครับนะ ก็โอเคแหละ happy เหมือนกันนะ ได้ตัวไหนเอาจริงได้ตัวไหนก็ happy นะครับ <laughs> ชอบหน้าที่สุด คุณตีนมาก <laughs> โอเค ก็แฟนๆ Spy X Family ก็มาพูดคุยกันได้นะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับคนต้องขอตัวออกกำลังกายครับโจะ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 